สบายดีครับ <laughs> สบายดี สบายดี บ่แม่นครับ เฮาบ่แม่นคนไทย มา มากินข้าวมา
ขม ขมแฮง
มื้อนี้ก็มากินข้าวก้อยหอยเดื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ก้อยหอยเดื่อทอดไข่
อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮา
อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮา ของคนยากคนจนเนาะ
บ่ได้กินดอกชาบูนะเนาะ
เดี๋ยวเขากล้องค่อยเลยฮะ
บ่ก้อยบักพริกจ้ำ บ่ก้อยบักพริกจ้ำดอก
กวาบ เฮ็ดบีกกระตุ้งกวาบ แซ่บคือกันเนาะ ก้อยหอยกันเนาะ
ครับ
เสียเวลาโตเติบก่อนเล็กก้อย
มันไปเนาะ ทอดไข่ก้อยหอยเดื่อ
เข้ากันคักกันเนาะ
เข้ากันคักแฮง สุดยอด สุดยอดพี่น้องนะ แกงพริกดิบให้หน่อย เพิ่นอยากเบิ่งหน้าตาหอยเดื่อยัง
ข้างหลังเนาะ
ก้อยหอยเดื่อ ทอดไข่ ข้าวเหนียว โอ้ย สุดยอด สุดยอด บ่พาตอนจบพุ่นนะ
เรายังหมกทุก
เหี่ยวเนาะ
เอาอีกบ่พริกอ่ะ
เผ็ดละ
มันหอยเดื่อ ขมเนาะ ก้อยหอยเดื่อขมธรรมดา
แซ่บนำลาบຊີ້ນພຸ້ນໄດ້.
หอยเดื่อแซ่บ.
ນີ້ມັນຫາຍາກກວ່າຊີ້ນອີກ.
หายากแฮงหอยเดื่อนี่ เพื่อสิได้หอยเดื่อ โอ้ยเจ้า.
ກົ້ນພູນ້ອຍຕັ້ງ 30 ພູໂພນ.
หาอย่างลำบากเด้ บ่จักแนวเว้าพี่น้อง มีแต่กินอย่างเดียว ผู้ข้านี่ ถ่ายหลายๆ พอแล้วมาเนาะ.
มาเพิ่นมา
คำนึง <coughs> เอา แค่นี้ก็จบเท่านี้เนาะ กินข้าวก่อน กำลังแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ อย่าพาว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง กดกระดิ่ง แล้วก็รอดูคลิปข้างหน้า ขอขอบใจ.